เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในเกม Elden Ring นะครับ แล้วก็ยังอยู่ใน map ของ Limgrave อยู่นะครับ ก็คือมีเครื่องรางอยู่ชิ้นหนึ่งนะครับ เป็นเครื่องรางสำหรับผู้เล่นค่าที่เพิ่งเล่นใหม่ๆ แล้วก็เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ เป็นเครื่องรางที่เอาไว้สู้กับมังกรนะครับ เพราะว่ามันจะมีมังกรอยู่กลางแม่น้ำนะครับ มังกรตัวนี้มันจะพ่นไฟนะครับ แล้วก็ถ้าเรามีเครื่องรางเนี่ยมันจะทำให้เราโดน damage น้อยลงนะครับ ในช่วงต้นเกมนะฮะ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูใน dungeon นั่นเลยนะฮะ พอเราออกมาจากจุดเกิดตรงโบสถ์อันนี้นะครับ แล้วก็เลี้ยวซ้ายออกไป มันจะเป็นโบสถ์ที่เราสู้กับบอสตัวแรกอะฮะ ที่มันขี่ม้าสีทองอะ พอเราเลี้ยวซ้ายก็ขึ้นข้างบนเนินเขาไปครับ ก็จะมีรูถ้ำอยู่ นี่พอเราขี่เข้าปุ๊บ มันจะมีประตูเวทนะครับ เราจะใช้ม้าไม่ได้ เขาจะบังคับให้เราเดินลงไป แล้วเราก็เปิดพรตรงนี้นะครับ เอาไว้เพื่อเวลาตายจะได้กลับมาเกิดใหม่ บอสในนี้ก็ช่วงต้นเกมค่อนข้างมี movement ที่แปลกๆเหมือนกันนะครับ บางทีก็วิ่งมาตีแบบเร็วๆอยู่มือใหม่ก็ต้องจับจังหวะดีๆ เพราะว่าผมเล่นใหม่ๆก็ตายหลายรอบเหมือนกัน แต่ว่าดันมันเข้ามาง่ายครับ มันก็จะมีเนี่ยฮะ ข้างในก็จะมีแต่หมาอย่างเดียวเลย monster ในถ้ำนะครับ แต่หมาก็จะมี มันจะมีข้อเสียอยู่นิดนึงก็คือ ถ้าเกิดว่ามันเห็นปุ๊บมันจะเห่านะ พอเห่าแล้วก็ทีนี้มันจะมาลุมตีเราอย่างเดียวเลยหมา เนี่ยต้องรีบเก็บนะครับ เนี่ยมันจะตื่นหมดเลยเนี่ยลุกขึ้นหมดแหละ เห็นปะ นี่แรกๆก็ต้องระวังหน่อยครับ เพราะหมาก็เร็วอยู่ครับ ตีก็แรงอยู่ พอหมดกลุ่มนี้ขึ้นมาอีกแล้ว เห็นปะ ตอนนี้เวลผมมันเกินแล้วมันก็เลยดูมันตีง่าย แต่ถ้ามือใหม่ก็หลายจึกอยู่เหมือนกันนะ ตรงนี้ก็มีนอนอีก2ตัว อึ๊บ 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 นี่ก็เก็บของฮะ ด่านนี้ทำง่ายครับ แต่ว่าเครื่องรางอ่ะดี เอาไว้สู้กับมังกร เพราะมอนในแมปนี้ก็ยังโจมตีด้วยที่ก็ยังจะเรียกว่าอะไรอ่ะ โจมตีด้วยธาตุไฟค่อนข้างเยอะ มังกรก็โจมตีไฟ monster บางตัวก็จะถือคบเพลิงไฟอะไรเงี้ยฮะ เครื่องรางนี่ก็จะทำให้เราโดน damage เบาลงนะฮะ มีดีกว่าไม่มี <laughs> เผื่อบางคนไม่กล้าเข้ามานะฮะ ถ้ำนี้ก็มาดูคลิปนี้ก่อน โอเค พอเราเลี้ยวขวามาเสร็จปุ๊บก็จะเจอห้องบอสเลย เนี่ยฮะ โอเค เดี๋ยวผม ขออนุญาตแทงท้องหนึ่งทีนะฮะ อยากรู้เหมือนกันว่า damage ของ NG บวกจะแรงขนาดไหนนะครับ ไป เนี่ยครับ บอสจะอยู่ตัวเดียวเลย แล้วห้องค่อนข้างกว้าง ให้เราหลบได้ง่ายนะครับ โอ้ผม เนี่ยฮะ ผมยังโดนแรงอยู่นะเนี่ย เนี่ยฮะเราก็จะได้เครื่องรางมังกรเพลิงมานะครับ เป็นเครื่องรางต้นเกมเอาไว้กัน damage ที่เกี่ยวกับไฟนะครับ ผมว่าเป็นเครื่องรางต้นเกมที่ดีนะครับ แต่ว่าพอหลังๆอ่ะเราอาจจะไม่ได้ใช้มันก็จะมีเครื่องรางที่มันแบบพัฒนาเพิ่มขึ้นไปอีกนะฮะ เดี๋ยวผมเปิดให้ดู เนี่ยครับจะมีเครื่องรางขั้น2ขั้น3นะครับ แต่เนี่ยจะเป็นขั้น1เอาไว้สำหรับต้นเกมช่วงมือใหม่นะฮะดีกว่าไม่มีเครื่องรางใส่เลยนะครับ โอเคครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ กด Subscribe ในค่ำคืนนี้ก็อย่าลืมไปฟาร์มกันให้สนุกนะครับผม โอเคครับผม สวัสดีครับ